มึงเดี๋ยวเราจะไปไหนกันจ้า
หัวหินไงอีดอกไวๆเลย
รอแป๊บรอแป๊บน้ำมันจะหมด
กูรอจนสิวขึ้นเต็มหน้าเนี่ย
มันหมดมันหมดเติมน้ำมันแป๊บ น้องน้อง โซฮอเต็มถังโซฮอเต็มถัง
ไวๆด้วยนะน้อง
จะบ่นทำไมนะฮะ
ก็พี่รีบ
ที่ตอนกูเรียกมาแต่แรกก็ไม่มา
เพิ่มเสียงสิ
มึงอย่าเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของกูจะได้ไหม
อีนี่มันเป็นอย่างนี้แหละอีนี่มันเป็นอย่างนี้แหละ
เสียงให้กู
เพิ่มเสียงให้มันเร็ว
มึงคิดว่ามึงเป็นใครมาสั่งกู
เร็วอีโต๊ดแหมมันจะเป็นดัดจริตทักเปีย เร็ว
ดูเลือกวิกสิอีดอก
วิกเนี้ยสวยที่สุดในคอลเลกชัน
ไม่ได้เกรงใจสีผิวเลยแล้วแต่งแบบนี้น่ะ
ฉันออกจะเหมือนเคที่เพอร์รี่ โอ๊ยเห็นตัวเองแล้วก็อดตกหลุมรักตัวเอง
ขอดูหน่อย
มาให้กูนี่
นี่ก็ทำอะไรเล่นอยู่ได้ คุยกับเมียเหรอ
แหม อีโต๊ด
หนูเสร็จยังลูก
เรียบร้อยฮะ
ไว้หน่อยค่ะไว้หน่อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอใบเสร็จด้วยน้อง
You used to call me on my cell phone.
ไม่เอาลูกไปที่อื่นไปที่อื่นไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
ยังอยู่กับเธอใช่ไหม ตอนนี้ฉันยังไม่มองใครโสดแบบนี้กำลังสบายไม่รู้จะมีแฟนทำไม
มา ESOTERIA'58 26 กุมภาทุ่มหนึ่งที่ใต้ถุนติดต่อการ50 เย่
โอ๊ยอีดอกเป็นข้างนอกเถอะมึง
ไม่ไหวแล้ว
อีดอกไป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 
ลงเลย
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิด